บ้านเกิดบ้านเกิด ไม่มีตัวมีตัวปืนโอเคสวย แบบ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 เห็นแบบแบบเมื่อกี้อยู่ไหนวะเนี่ย เอาดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ตัวมาร์กดาวแล้วสวย วิ ไปชุบกัน ไม่ยอมไม่ยอมไม่ชุบหรอก ดาวอีกหนึ่ง โอ้ไม่มี ดาวสอง เหมือนมีตัวมาเลย เฮ้ย โอ้โห มาเล่นในนี่รออีกแล้ว โอ้โหเมื่อกี้ถ้ามัน ไอ้ ได้เกิดแล้วชนะเนี่ย โอ้ไม่เกิดตายก่อนเพื่อนเลย เก็บศพเดิมเนี่ย โดยเกมนี้เกมสุดท้ายว่าผมจะได้บูย่าไหม แล้วผมจะบวกจะได้แชมป์ไหม ขอแค่แชมป์ก็ขึ้นนะขึ้นแดงได้ ไม่มีตัว อ้าวโดนดาวดาวโอ้โหมานั่งแบบ
Rampage.
มานั่งแบบนี้ก็โดนสิครับน้องสาว มีตัวอีกเนี่ย อ้าววันนี้ก็คิวฟรีสิครับ
Killing spree.
เฮ้ยมีตัวมีตัว ภาพมันจะอาจแปลกๆนะครับพอดีผมปรับไอ้ภาพกราฟิกใหม่ จากที่เป็นโอเชียนปรับเป็น โปร่งใสเนาะ แล้วก็ปรับไอ้นั่นปรับเป็นมาตรฐานนะปกติจะปรับสุดหมด ในมือถือนะรู้สึกว่าโทรศัพท์ผมมัน เหมือนเหมือนมันเล่นเยอะมัน ไม่มีตัวมีตัว แวบๆเมื่อกี้ เหมือนผมเล่นเยอะแล้วมันมันปรับไอ้ ไอ้นั่นไม่ได้มันมีปัญหา ปรับระดับสูงนะ ผมก็ผมก็เลยลองปรับเปลี่ยน เป็นมาตรฐานแล้วก็ปรับภาพกราฟิกเป็น โปร่งใสนะ ปกติผมจะปรับสุดมาเลยทีนี้ลอง รู้สึกว่า iPhone ที่ผมใช้เป็น iPhone สิบสามนะน่าจะน่าจะเริ่มมีปัญหาหน้าจอแล้ว คือซื้อมาเล่นตั้งแต่ตั้งแต่ซื้อมานี่เล่นอย่างเดียวเลย เล่นจนแบบโอ้โห เล่นเยอะมาก มาดูครับเกมนี้ ยา ฟาร์มให้เต็มที่ เฮ้ยไม่มีซองยาวเลย เล่นซองยาวอะ ซองยาวอยู่ใสอยู่ใส เดี๋ยวเราไปล่ามันดีกว่า จัดไปสี่คิวแล้ว ถึงสิบคิวเนี่ย สิบคิวบอกแชมป์แล้ว เราทำได้เราจะพยายามในที่หนึ่งนะเกมนี้เราต้องที่หนึ่งอย่างเดียวเพื่อจะขึ้นแดง เอ้ย เอ้ยไอ้วอลไม่ติด ไหนวะเนี่ย ผมว่ายิงแล้วก็หนีอย่างนี้ก็ต้องโดน โดนแล้วโดนแล้ว มามาเพื่อนมามันอยู่นี่วิ่งแล้ววิ่งแล้วนู่น เอ้ยเอ้ยไม่โดนเอาเอ้าไม่โดนแล้ว โอ้โหเคนลี่วิ่งไหนวะเนี่ย สวยสวยสวยเอาเพื่อนยิงดาวมาแล้ว ดูของว่ามีอะไรบ้าง มีกุญแจ ยาโอ้ยสวยสวยได้อยู่ ไปต่อไปต่อเพื่อนนู่นแหละมุ่งหน้าตรงนู้นเลย อ้าวอย่างนี้ก็สวยสิ เปิดล่ากันอย่างนี้ก็จัดให้ เดี๋ยวผมเปิดโดรนก่อน เอาโอ้เขาเอาเขาเอา เขาเอาเขาเอา เจ็บเจ็บเพื่อนร้อยกว่าเนาะร้อยสี่สิบแล้วโดนไปร้อยสี่สิบ อ้อมผมอ้อมเลยก่อนผมอ้อมเลยก่อน โอ้ โอ้โห ไม่กี่ตัววะเนี่ย เอาเขาโยนมาหมดแล้ว โอ้ โอ้โหต้องเปิดโคโน่เลย
ช่วยด้วย
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นแป๊บ ตรงไหนวะเนี่ยซองแปดนัดนี่ยิงยากมาก ไม่ใครยิงดาววะเนี่ยเพื่อนยิงดาวสวย
Thanks.
ไอ้เพื่อนคนหนึ่งมันถอยไปแล้วนู่น หาซองยาวอย่างเล่นซองยาว ไม่มีเลยโอ้ยซองยาวสุดนี้หรือเปล่าเนี่ย ไอตัวนี้มันยิงผมเหมือนจะได้ยินโอเค เวลสามด้วย เอาเพื่อนโดนหนักแล้ว ชุบเพื่อนตรงไหนได้เนี่ยผม เดี๋ยวผมดีดตรงนี้ไปชุบเพื่อนกัน โอ้ยตัวที่มันมาเอามันขับรถเข้ามาไปนู่นนะ ไอตัววะนี่ ชุบหกร้อยไปเลย ตังเราเยอะ โอ้โหปืนนี้ เอ ซี แปดสิบเนี่ยผมยิงไม่ค่อยเป็นนะ เจาะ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 อย่างเดียว อาโนสี่สิบเก้า ไปสี่สิบเก้าแล้วเมื่อกี้ หลอยต้องหลอยต้องหลอย เอ้าเพื่อนดาวแล้ว
ช่วยด้วย
โอ้โห เพื่อนเขาวิ่งมา ระเบิดละลายไอ้บอ
Killing spree.
โอ้โหไอ้วอลไม่ค่อยมีปัญหาไอ้วอล กดไอ้วอลไม่ค่อยโดน ไปเพื่อนเอาผมไปชุบเพื่อนดีกว่า ดีนะมีเหรียญอยู่เนี่ย ตาล่าเปิดไม่ได้ หรือไม่ตรงนู้นยังไม่ตาย ไม่ได้เก็บเสียงเลยสวย ดูดักไอ้ตัวที่มันนี่ก็ มันน่าจะมันน่าจะคามน้ำมาแน่เลย โดนดักแล้วเนี่ย ยังไงก็ยังไงก็ไม่รอด มาดิไม่ให้ไอ้หนูไม่ให้พี่ยิงซะดีๆ เอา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  เอา วางระเบิดมันเล่นกันกี่ลูกเนี่ย โอ้โหเพื่อนดาวตรงนู้นอ่ะโอ้โหเพื่อนดาวอีกแล้ว
ขอโทษ
มันไม่มีที่ชุบละ น่าน่าจะปล่อยเฉาแล้ว เก้าสิบโอ้โห ไปร้อยสี่สิบอะ ตรงไหนมากี่ตัวมันเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน มันไม่ยอมวิ่งออกมายิงเลย เลยวิ่งแล้ว โอ้โห ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนอีกแล้ว เอ ซี แปดศูนย์ ผมว่าผมยิงยากสุดแล้ว เอาเหลือกี่ตัวแล้วเนี่ย เอาเหลือสองตัว สองตัวสุดท้ายแล้ว โอ้ชุบวงอย่างนี้ โดนนะ ยังไงก็ต้องโดนชุบวงแบบนี้ ดาว โอ้โห ไอ้วออย่างไกล
Killing spree.
ดาว ไม่ชุบ
Killing spree.
โอ้โห แล้วสองตัวเขาชุบกันได้ ตรงไหนเนี่ย เอ้าเพิ่งลง
Killing spree.
เอ้า สวย โอ้โห เกมนี้ผมก็ทำสำเร็จนะครับ ได้แชมป์ไป แต่ไม่รู้ได้กี่คิวนะ น่าจะขึ้นแดงนั่นแหละ อ่า โอเค ขึ้นแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ บวกไปหกสิบหก โอ้โห ยังเยอะ โอเคครับ ผมก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณคนดูทุกคนนะครับ